สวัสดีค่ะ ได้ของคืนมาจากคุณจิราพรนะคะ ซึ่งทางเราได้คุยกับทางแชทลูกค้าแล้วลูกค้าต้องการเปลี่ยนสินค้าตัวใหม่ ตอนนี้เราจะ test แค่ว่าสินค้าตัวเก่าที่ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนเนี่ยไม่ล็อกจริงเหมือนที่ลูกค้าแจ้งไหม ถ้าไม่ล็อกจริงเดี๋ยวเรามีเปลี่ยนตัวใหม่ไปให้นะคะ ตามที่ลูกค้าต้องการค่ะ เปิดค่ะ ลองเปิด อ๋อ แบต ไม่ล็อกใช่ไหม
ไม่ล็อก
ใช้ได้แต่ไม่ล็อก โอเค เสียอย่างที่ลูกค้าแจ้งนะคะ ขอดูอุปกรณ์ค่ะ ลูกค้ามาอุปกรณ์มาครบไหม เปรียบเทียบกันกับตัวใหม่นะคะ
ครบ
สายชาร์จ โอเค ครบ
ครับ
อุปกรณ์ครบนะ
ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะคะ เอาตัวใหม่ลองดูเลยค่ะ ตัวนี้ล็อกและทำงานตลอดนะคะ ก็คือล็อกอยู่ โอเค สรุปร้านค้าจะเปลี่ยนตัวใหม่ให้ลูกค้านะคะ สวัสดีค่ะ